กระซิบบอกเล่าแนะนำ Chevrolet นะคะ ปี 04 ค่ะ 4 ประตูนะคะ ในโฉมไฟตา 2 ชั้นค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เจ้าของขายเองค่ะ ราคา 153,000 บาท มีประกัน 2 บวก ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ มีดิฟฟี่ให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซลค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรถได้แถวอ่อนนุช สนใจราคานะคะ คุยกันได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายโดยตรงและคุยโดยตรงนะคะ กับเจ้าของตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ เข้ารับชมรายละเอียดตรงคำอธิบายเพิ่มเติมก่อน ถูกใจยังไงติดต่อกับเจ้าของโดยตรง และไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ